อีกน้ำขวดน้ำก็บ่ได้เอามาน้ำครับขวดน้ำก็ได้ เปล่าขวด น้ำอยี่รถมัน ธรรมชาติสวยๆงามๆ ก่อนสิหาอะไรตัวก็พา พี่น้องพ้องไปเฮามาชมภาพบรรยากาศ สวยๆงามๆธรรมชาติสวยๆงามๆ กลางป่าหนอไรจะเข้ากัน ก่อนที่เดินทางตัว ครับมา ชมภาพบรรยากาศสวยๆงามๆกลางป่าหนอไร ผู้บ้านคำดินดำ หนองแสง จังหวัดอุดรครับ ครับ ปีนี้น้ำบ่ทันไหลอยู่ครับปีนี้ นะครับ แอ่งน้ำนี่ครับ นี่หอดปลาซิวครับอยู่ใน